สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้พาเข้ามาชมนะคะ สถานที่ใหม่นะคะ ที่ทำงานนะคะ ที่ใหม่ของยายลำดวนนะคะ ในอีก หนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศตรงเกยที่เข้ามารับลูกค้านะคะ นี่นะคะ สาวๆก็จะเดินกันตรงนี้นะคะ เทปูนนะคะ มีร่องน้ำทางเดินอย่างดีเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่นะคะนี่โอ้ใหญ่โตมโหฬารเด้อนะคะ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ มีมีต้นไม้ด้วยนะคะ ที่นี่มีต้นไม้นะคะ <laughs> เขาต้นไม้เขามาปลูกให้นะคะ ร่มรื่นอยู่นะคะแม่แม่ ก็จะเดินออกออกสะพานนี้ไปทางนู้นนะคะ แล้วก็จะเดินวนกลับเข้ามาตามแนวรั้วขาวนะคะ ตรงนู้นก็จะมีอ่างน้ำนะคะ ไว้ให้อาบน้ำตอนกลางวันนะคะ ห้องน้ำสำหรับพ่อควานนะคะ แล้วก็ ที่พักสำหรับช้างนะคะ ในช่วงที่ว่าทำงานที่พักสำหรับช้างก็ แม่ๆก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงจะพอกันนะคะ แค่นี้มีสองอันนะคะ มี สองที่นะคะ มีฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งนะคะ นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าแม่น้ำนะคะบ่แม่นแม่น้ำก็เอิ้นหยังสระน้ำใหญ่สระใหญ่ วันนี้ก็พิธีอัญเชิญศาลประกำนะคะ ตายายประกำของเราก็ จะมา จะมาลงที่นี่นะคะ เพื่อที่จะทำพิธีนะคะ อีก ต่อหนึ่งนะคะ
ตีนะน้องครับเดจอเด้อ มองลงไปมองมีสูงขนาดมองให้นะ รุ่นนากับรุ่นครึ่งครึ่งคุณนะนะ
<laughs>